ไทยส่งไกรเพนออกรบครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโลก เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงจากสวีเดนที่ไม่เคยมีชาติใดในโลก ได้นำไปใช้ในสงครามจริง วันนี้ได้พุ่งทะยานขึ้นฟ้าส่งของขวัญให้กัมพูชา เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen เครื่องบินรบ multirole ผลิตโดยบริษัทซาบแห่งสวีเดน ถูกออกแบบให้เป็นอากาศยานแห่งอนาคตราคาประหยัด ดูแลง่าย ใช้งานเร็ว แต่ตลอดเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีที่ประจำการมา ยังไม่เคยถูกนำขึ้นโจมตีจริงในสงครามเลย แม้จะผ่านภารกิจสกัดกั้นน่านฟ้า และฝึกซ้อมกับนาโต แต่ยังไม่มีชาติใดกดปุ่มปล่อยระเบิดจากไกรเพนสู่ศัตรูเลยสักครั้ง วันนี้กองทัพอากาศไทยได้จารึกชื่อในหน้าประวัติศาสตร์โลก ไทยคือชาติแรกที่ส่งไกรเพนขึ้นโจมตีเป้าหมายภาคพื้นจริง และระเบิดที่ใช้ก็คงจะเป็น จี บี ยู สิบสอง Paveway พร้อมระบบเลเซอร์นำวิถี พุ่งตรงเข้าโจมตีคลังยุทโธปกรณ์ของเขมร ท่ามกลางสายตาของชาวโลกที่จับตามอง ไทยเราได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ เด็ดขาด และแม่นยำของกองทัพไทย